พิมายคุณเสกโลโซนะคะเราขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติ
กับผมว่าที่ร้อยตรี เลิศเกียรติวงศ์โพธิพัฒน์ รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการ บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในนามของศูนย์อำนวยการ บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และผู้เข้าร่วมพิธี ต่างรู้สึกสำนึกปฏิบัติหน้าที่ในงานด้านการพัฒนา ในบทบาทของเจ้าที่ตำรวจ ทหาร ครู อาสาสมัครรักษาดินแดน กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งพวกเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะและหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริพันวดีนะคะที่ท่านดร.มนัส นงนุชนะคะทั้งญาตินะคะพี่น้องหรือผู้ที่ได้รับทราบข่าวประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเป็นอย่างสูงทีเดียวนะคะที่พระองค์ท่านได้ เสกสรรสุขพิมายคุณเสกโลโซนะคะหัวใจของหน่วยงานเจ้าที่ภาครัฐด้วยกันนะคะเราก็เชื่อมั่นนะคะว่ามันจะเติมเต็มรอยร้าวแห่งความในเสียงของผู้ได้รับผลกระทบนะคะว่าสภาพความเป็นอยู่อย่างไรและวันนี้ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราด้วยและ เป็นราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะพระองค์ท่านได้พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์เพื่อจะเยียวยาให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา กับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบได้ไปบาทนะคะและทั้งได้เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐบางท่านนะคะก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาพวกเราเป็นอย่างดีโดยท่านประธานของเรานะคะท่านดร.มนัส นงนุชนะคะท่านกรรมการและผู้
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ทุกหมู่เหล่า ทรงมีพระดำริให้ มูลนิธิ มิราเคิลออฟไลฟ์ ร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ดำเนินโครงการช่วยเหลือและสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชน ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย ในการนี้ ทรงมีพระดำริให้ และหวังจะสร้างขวัญ และกำลังใจให้แก่ท่าน พระองค์ ทรงมีพระดำรัสว่า จะทรงเป็นกำลังใจให้แก่ประชาชนชาวไทยทุกคนในการต่อสู้กับพิษภัยต่างๆ ซึ่งถ้าประชาชนมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้ว ก็จะสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆนี้ได้ ข้าพเจ้า ขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วน รวมถึง คุณเสกสรรสุขพิมาย ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดโครงการในครั้งนี้ผ่านไปด้วยดี และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พิธีมอบพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี แก่ท่านทั้งหลายในครั้งนี้ จะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่ท่านได้เป็นอย่างดี
ตามนโยบายของมูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนา ผมรู้สึกดีมากนะผมรู้สึกว่า ผมเองเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณของท่านที่นี่มากนะฮะทหารตำรวจและข้าราชการที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ดูแลอธิปไตยของประเทศชาติผมเองอยู่ที่โน่นผมสบายมากร้องเพลงอย่างเดียวรู้สึก ว่านี่คือหน้าที่ที่นักร้องอย่างผมต้องมาตอบแทนบุญคุณท่านทุกท่านเลย
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไปและใจสั่งมา อยากโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา แต่คราวหลังจะไม่มาจะไม่ถูก เพื่อนอยู่แนวหน้าเรารู้ว่าลำบากแค่ไหน เพราะเราคือไทยพื้นฐานจิตใจเราคือนักสู้ ให้ลุยต่อไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนได้รู้ ขอให้เพื่อนอยู่ ให้จงสู้เพื่อสันติภาพ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เป็นอารมณ์ดีสดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร จะเข้าใจสักคน ก็คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรัก ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร จากวันนี้จะมีเรา และนายร้องด้วยกันนะครับ ให้จดจำไว้ ว่าตลอดไป หากมีเรา จะมีนาย ห่วงทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป
ก็ประทับใจแล้วก็อยากให้กำลังใจนะครับ ผมเองเนี่ยบอกได้เลยว่าคนไทยเราเนี่ยนะครับที่อยู่ในส่วนกลางเนี่ย เป็นหนี้บุญคุณกับพี่น้องทางจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างมากนะครับและส่วนหนึ่งที่เราจะมาเติมเต็มได้ก็คือกำลังใจ วันนี้นะครับนอกจากพระองค์ท่านมีพระเมตตาแล้วเนี่ยเรายังได้รับการ ร่วมคณะมา ให้กำลังใจครั้งนี้ด้วยกับคุณเสกโลโซเนี่ยซึ่งเป็นคนหนึ่งศิลปินคนหนึ่งนะครับที่มีใจเป็นกุศลนะครับมีจิตสาธารณะ มาให้กำลังใจกับพี่น้องเรา ทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับก็อยากฝากให้พี่น้องทุกคนนะครับว่าท่านที่อยู่ทางกรุงเทพหรือว่าอยู่ส่วนกลางเนี่ยให้กำลังใจพี่น้องชายแดนภาคใต้เรานะครับทั้งตำรวจทหารรวมไปถึงอาสาสมัครและผู้เจ้าหน้าที่ภาครัฐต่างๆเนี่ยเสียสละ เพื่อพวกเราอะไรที่เราจะเติมเต็มให้กำลังใจและเป็นขวัญที่ดีกับพี่น้องชาวใต้ได้รวมถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐได้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับว่าทุกพระองค์ทรงห่วงใยพสกนิกรทุกหมู่เหล่านะครับ
ผมเอง ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งของ คณะนะฮะชาว Miracle of Life ที่มาในวันนี้นะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่า ผมเอง ให้กำลังใจอยู่เสมอนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราได้รับความ ได้เราเป็น ท่านมีบุญคุณต่อพวกเรามากนะฮะที่ทำให้เราอยู่กันอย่างสงบสุขที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมช่วยอะไรได้เนี่ยก็ผมก็จะลงมาช่วยอย่างเงี้ยนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นจัดคอนเสิร์ตแล้วก็ได้เงินมาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาช่วยกันนะฮะแล้วก็มาให้กำลังใจกันนี่เป็นสำคัญมากผมจะพาเพื่อนๆของผมนะฮะแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ทุกคนต้องมาช่วยกันแล้วก็ขอให้กำลังใจน้องๆด้วยนะฮะช่วยดูแลคุณพ่อด้วยนะคุณพ่อเป็นคนที่ทำให้พวกเรานะมีความสุขแล้วก็อยู่กันได้ขอบพระคุณมากครับ